ต่อมานางรูปนันทารู้สึกเหงาจึงตามมาบวชบ้างในสำนักของพระนางประชาบดีแต่ใจจริงนางแค่อยากอยู่กับญาติๆเท่านั้นโดยจริตของนางเป็นคนที่หลงในความสวยของตัวเองมากจึงไม่กล้าไปหาพระพุทธเจ้าเมื่อถึงเวลาที่จะต้องไปรับโอวาทนางก็คิดจะส่งคนอื่นไปรับแทนแต่พระพุทธองค์ตรัสว่าเมื่อถึงวาระให้ทุกคนต้องมารับโอวาทด้วยตัวเองเมื่อนางมารับโอวาทพระพุทธองค์จึงเนรมิตสตรีสิบหกปีสวยงามและแสดงโทษของความมัวเมาในรูปกายที่สวยงามในที่นั้นรูปนันทาเถรีเมื่อเห็นความงามของสตรีจำแลงแล้วจึงเห็นว่าความสวยของนางมิต่างไปจากกากับหงส์เลยทีเดียวจากนั้นสตรีก็แก่ลงเรื่อยๆจนกลายเป็นซากศพนางได้เห็นอนิจจสัญญาคือความไม่เที่ยงของกายเกิดทุกขสัญญาและอนัตตสัญญาตามมาว่ากายนี้ไม่ใช่ตัวเราของเราพระศาสดาจึงตรัสคาถาว่าเธอจงดูร่างกายอันกระสับกระส่ายไม่สะอาดเปื่อยเน่าจงอบรมจิตให้ตั้งมั่นด้วยความดีมีอารมณ์เป็นหนึ่งด้วยอสุภสัญญาร่างกายของเธอนั้นฉันใดร่างกายนี้ก็ฉันนั้นร่างกายเป็นของเปื่อยเน่ามีกลิ่นเหม็นฟุ้งไปที่พวกชนพาลเพลิดเพลินยิ่งนักเมื่อเธอพิจารณาร่างกายอย่างนี้ไม่เกียจคร้านทั้งกลางคืนและกลางวันตอนนั้นจักแทงตลอดแล้วเห็นด้วยปัญญาของตนเมื่อพระนางได้ส่งญาณตามกระแสธรรมแล้วเนี่ยจึงได้บรรลุโสดาปัตติผลจากนั้นพระองค์ก็ทรงแสดงธรรมต่อว่ารูปนี้อันธรรมดาสร้างขึ้นให้เป็นมหานครแห่งกระดูกเป็นที่ตั้งแห่งชรามัจจุมานะและมัคคะโดยมัคคะแปลว่าการลบหลู่คุณเมื่อฟังจบและรู้แจ้งแทงตลอดแล้วพระนางก็บรรลุอรหันต์และได้เป็นประโยชน์แก่มหาชนจำนวนมากในที่นั้นเองครับ